สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Watch Why Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ
ออสไว Channel
Reaction Animation เรื่อง
มหาศึกล้างพิภพ
มหาศึกล้างพิภพอี พีสามสิบเก้าจ้า
สามสิบเก้าจ้า
มาแล้วต่อเนื่องกันเลยหลังจากที่เราชิงเหมือนว่าเป็นแกนของ
เออ
คุณปีศาจต้นหลิว
ของต้น ของต้นหลิวพันปี
ใช่ แล้วอีกฝั่งนั้นก็หมดรู้รู้แล้วว่ามี
เออ มี
นักอ่านจิตอยู่บนเกาะนี้คือใคร
นักอ่านจิตนะ
ก็คือพระเอกของเรานั่นเอง
เออ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะทุกคนว่าใน อี พี นี้อีพอลีน่าจะทำอะไรกับเราอีก
ใช่นะครับ ไปลุ้นกันต่อเลยจ้า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก Membership ด้วยนะ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้าและมีปุ่ม
Playlist Exclusive for Member จ้า
Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ขอบคุณ วี ที วี ด้วยครับ
ตอนที่สามสิบเก้า
ออสเตรเลีย
เราอยู่ที่นี่นานอยู่หลัวเฟิงลงดินเก่งมาก
เนื้อไม้ต้นหลิวพันปี พลังแท้พลังแกร่งมาก ฉันลงไปลึกอีกหน่อยดีกว่า ตอนนี้เกือบถึง สามพัน เมตรแล้ว
ว้าย
อุ้ยลงน้ำ
เดี๋ยว
ไอ้
หมอนั่นมันเป็นใครศัตรูเหรอมีศัตรูระดับเทพสงครามอยู่บนเกาะแต่ยังเป็นนักอ่านจิตด้วยทำไมถึงไม่บอกเล่า
คือคือหลัวเฟิงฉันนึกว่าเขาถูกสัตว์ประหลาดใต้ทะเลสาบฆ่าตายแล้วเพราะงั้นก็เลย
หลัวเฟิงหลัวเฟิงจากค่ายฝึกหัวกะทินั่นเลย
ใช่แล้วแคนลันนายก็เป็นนักอ่านจิตถ้าเราตามไปตอนนี้ก็น่าจะจับเขาได้
เดี๋ยวนะผมจำชื่อหลัวเฟิงได้แล้วเขาเป็นคนของขีดสุด
ถูกต้องทำไมเหรอนายจะบอกว่า
ที่เขากล้าเข้ามาแย่งวิญญาณพืชแสดงว่าเขาต้องเรียกคนมาแล้วอีกเดี๋ยวคนของขีดสุดก็คงมา
มันฉลาด
ฉลาด
ปล่อยวันนั่นไปเรื่องสำคัญคือต้องรวบรวมวิญญาณพืชก่อนตอนกำลังก่อนพวกขีดสุดจะมาถึง
มันไม่พอใจละ
มันอยากจัดการหลัวเฟิง อ่ะเราอี แก่นแท้จะหายไปปะเนี่ย
จริงโอ้ได้มาแล้ว
อ๋อ โอเค นึกว่าลอยน้ำ
ใต้ดินลึกขนาดนี้ ทำไมยังมีลำธารน้ำอยู่ กระแสน้ำเชี่ยวมากดูแปลกๆกลิ่นที่นี่พอใช้ได้ ไม่มีซากสัตว์ตามริมน้ำ ด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว
มันต้องเจออะไรแน่เลยพี่เติ้ล
เหมือนลำธารใต้ดินจะไม่มีสัตว์ประหลาด
จริง
แต่ก็ไม่รู้ว่า ธารน้ำจะออกไปไหน ช่างมันก่อนเถอะ เนื้อไม้ต้นหลิวพันปีสำคัญกว่า ต้องระวังให้มาก ถ้าเจอสัตว์ประหลาดอย่าทำให้มันตกใจ เนื้อไม้หลิวพันปี ตามกฎแล้วเราต้องรายงานสำนักทันที แต่ถ้าพวกเหลียเย่าตามฉันมาทัน ชายชุดดำคนนั้นเป็นนักอ่านจิตระดับเทพสงคราม ถ้าเขาหาที่นี่พบแล้วก็ ไม่ใช่แค่เนื้อไม้หลิวที่จะถูกชิงไป ฉันเองก็คงไม่รอดเหมือนกัน
มันก็เลยจะดูดกลืนไปเหรอลูก
บางที แค่กินมันแล้วแข็งแกร่งขึ้น
เออจะกินเข้าไปเลย
อาจเป็นวิธีที่ดีที่สุด มันอาจทำให้ฉันเป็นเทพสงครามสูงสุด ที่เหนือกว่าเทพสงครามได้
ว้ายเปิดเครื่องเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมคุณหลัวเฟิงจากค่ายฝึกหัวกะทิ
มีเรื่องอะไรครับ
ผมอยากถามว่าเนื้อไม้ต้นหลิวพันปีต้องใช้ยังไงครับ
สักครู่ครับ เนื้อไม้ต้นหลิวพันปีผิวด้านนอกเป็นเปลือกที่แข็งมากๆ
เหมือนถาม ChatGPT
สิ่งสำคัญคือของเหลวข้างใน วิธีการใช้คือทำลายเปลือกนอกกินส่วนข้างใน เมื่อกินเข้าไปแล้วจะรู้สึกสบาย ในการปรับพลังแต่ละระดับจะใช้เวลาการแปรสภาพแตกต่างกันไป
ครับ ขอบคุณครับ
ถามเรื่องอื่นอีกไหมครับ
เออไม่มีแล้วครับขอบคุณคุณผู้ชาย
คุณผู้ชายเหรอ
เยี่ยมไปเลย
เห็นกินอะไรเข้าไปไม่เห็นรู้สึกสบายเลย
ตอนนี้พลังของฉัน
จริง
เหมือนจะตาย
กับ เทวทมิฬ ต่างกันแค่นิดหน่อย
มีแต่แน่น
ตั้งแต่มีเรื่องค่าหัวมหาศาล ฉันก็ไม่เคยวางใจได้เลย แต่พอกินเนื้อไม้ต้นหลิวนี่แล้ว นับจากนี้ไป ฉันก็ไม่กลัวแร้งกับแมงป่องพิษอีกแล้ว แต่เป็นพวกแกที่ต้องกลัวฉัน
อืม
เข้ามาเลย
เออ
จะกินนี่คือวิธีการกินเหรอ อะไรเหรอเนี่ย เขาสร้างโลกเสมือน
กินไปแล้ว
ไปแล้ว
สบายตัวมาก
อ๋อสบายจริงเว้ย
รู้สึกเหมือนเนื้อหนังกระดูกเส้นเอ็นกำลังสั่นไหว ฉันรู้สึกได้ว่าพลังในกายกำลังยกระดับขึ้น พลังจิต ก็กำลังเพิ่มขึ้นตามขีดจำกัดที่ร่างกายจะรับไหว
เป็นดักแด้
มันเป็นดักแด้
พลังวิญญาณและพลังจิตกำลังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทุกอย่างหยุดนิ่ง
โอ้ย
เหมือนหลัวเฟิงกำลังไปฟูมฟัก
วังสีทองเข้ม ตายแล้ว การแปรสภาพใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้ พวกแคทลันยังแกร่งกว่าฉันแต่ว่าตอนนี้
แคทเธอรัน
แค่ชกเบาๆก็เท่ากับชกเต็มแรงก่อนหน้านี้
โอ้
ตอนนี้พลังต่ำสุดของฉันเท่ากับเทพสงครามขั้นกลาง การตื่นรู้ในคืนนั้น ฉันกลายเป็นนักอ่านจิตครั้งนี้ฉันมั่นใจเต็มร้อยว่าฉันเป็นนักอ่านจิตระดับเทพสงครามขั้นสูง
ว้าว
เมื่อก่อนหน้านี้ ฉันกังวลว่าวังสีทองจะค้ำจุนฉันไปถึงเมื่อไหร่มีนักอ่านจิตมากมายที่มันค้ำจุนจะเป็นแม่ทัพขั้นสูงหรือจะเป็นเทพสงครามแล้วก็หยุดเพิ่มระดับและผลาญพลังแฝงจนหมด แต่ว่าตอนนี้ ฉันมีทะเลความรู้ไม่สิ้นสุด พลังจิตฉันคล้ายทางช้างเผือกกว้างไกลไร้สิ้นสุด
อืม
แข็งแกร่ง จนไม่มีอะไรเทียบ
ว้าวเขามั่นใจมากนะ
จริง
ยิ่งใหญ่มาก
ขั้นต่อไป คือไปดูหลี่เย่ากับแคทลัน จากนั้นก็ยุติ ความแค้นกับหลี่เย่า ไปเลย
โอ้มั่นใจมากเลย เขาเอาแก่นต้นริ้วลง
ครึ่งชั่วโมงแล้ว พวกเขาสี่คนยังตัดต้นหลิวทั้งเก้าต้นไม่เสร็จ งั้นก็พอคำนวณพลังคร่าวๆของพวกเขาได้
อืม
หอกซัดหกเล่มกับกริชอีกสิบสองของแคทลันติดอยู่ในลำต้นของต้นหลิวใหญ่ แถมถูกกิ่งของมันตามจี้หลบออกมาได้ยาก
อ๋อ เลยจะจัดการหลี่เย่าเหรอ
เร็ว รีบถือหน่อย พอตัดต้นหลิวนี่เสร็จเราต้องไปชิงวิญญาณพืชอื่นอีก
โอ้ย
เฮ้ย
โอ
โอ้
้
เฮ้ย ต้นหลิวยอดราชันเสียหายพลังลดลงมากเร็วเข้า
โอ้
สงสารต้นหลิวเหมือนกันนะ
จริง
โอ้
ต้นหลิวใหญ่โจมตีช้าลงเรื่อยๆ ดูท่าแล้ว คงไปไม่รอด
โอ้
เนี่ยทะลุแกนกลางไปเลย
ทะลุแล้ว
อ๋อต้นหลิว
ขาดแล้วขาดหมดแล้วจู่โจมลำต้น ปั๊บโย่ เฮ้ย
ก็มันระดับสูงตั้งสี่ห้าคนนะเนาะ
เดี๋ยวต้า
อืม
มาช่วยหน่อย
ล้มแล้ว
หวานพลังของฉันไปเยอะมากในที่สุดก็เสร็จแล้วที่ผ่านเนื้อไม้ต้นหลิวหมื่นปี
โชคดีที่มาทันเห็นพวกเขาโค่นต้นหลิวยอดราชันในเมื่อคนของสำนักยังมาไม่ถึง งั้นขอดูหน่อยแล้วกัน
เร็วรีบหาหน่อย มีคนมา
เห็นแล้วเออ
ห้าวเป้งว่ะ <laughs> นี่เหมือนอยากให้เห็นเลยนะ
หลัวเฟิง
กลัวอะไรบ้างไหมล่ะคนเนี้ย
ไม่เจอกันนานนะ
หลัวเฟิง ถ้านายหลบอยู่ใต้ดิน จากพลังนักอ่านจิตของนาย ฉันคงจับนายไม่ได้ แต่นายโผล่หัวขึ้นมาซะงั้นน่ะ โง่เง่าชะมัด
อืม
หรือนายใช้เนื้อไม้ต้นหลิวพันปี แล้วกลายเป็นนักอ่านจิตระดับเทพสงครามขั้นสูงไปแล้ว
เป็นไปไม่ได้ ปกตินักอ่านจิตก็หายากอยู่แล้ว ยิ่งใช้ครั้งเดียวแล้วระดับเพิ่มเป็นเทพสงครามขั้นสูง ทั่วโลกนับได้ไม่ถึงหยิบมือ
นี่แหละ
เฮ้ย ขอบคุณที่ว่านายโค่นต้นหลิวให้ ลดงานที่ฉันต้องทำไปเยอะเลย
ฆ่ามัน
หัวฟ้า
ฮาวเป้งอยู่
จริง
เลิศว่ะหลัวเฟิง
มั่นใจในตัวเองมากๆอ่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เย้า
เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะจริง
โอ้
เออ ต่อกรได้อยู่ถือว่า
ใช่
เก่ง
หลีเย่าความแค้นระหว่างเราขอให้มันยุติที่นี่เถอะ
ไม่ยอมดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ยอมมันจะตายเด้อ
จริง
เฮ้ย ถึงจะทะลวงชุดเทวทมิฬไม่ได้ แต่พลังโจมตีของมีดบินหกเล่มมากกว่าสามล้านกิโล
โอ้
โอ
โอ้
้
กระดูกหัก
โอ้โห
ให้ทำลายอวัยวะทุกส่วนของแก
พลังจิตแข็งแกร่งมาก หรือว่าเขาจะเป็นนักอ่านจิตระดับเหนือเทพสงครามขั้นสูงแล้ว
เออใช่
ใช่ค่ะ
<laughs>
จะเป็นไปได้ยังไง
เฮ้ย
ขนาดได้พันปียังเก่งขนาดนี้ถ้าได้กินหมื่นปีเอ้ย
จริง ว้าย
อุ้ย
ต้นไม้
เฮ้ย
เขาเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่า อ๋อหรือหักมาทุ่มเหรอ
อุ้ย
ว้าย โอ้ยเก่งเกิน กล้ามาก
เนื้อไม้ต้นหลิวหมื่นปี
เนื้อไม้ต้นหลิวหมื่นปี กินเข้าไปสามารถเพิ่มระดับขึ้นถึงระดับเหนือกว่าเทพสงครามได้
เหนือกว่าเทพสงคราม
แคทลัน ระดับเทพสงครามขั้นสูง นักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลพอลินัสถนัดใช้หอกใช้พลังจิต
แคทลัน คำถาม
คำถามระยะห่างหนึ่งปีแสง แสงต้องใช้เวลาหนึ่งปีในการเดินทางไปถึงจริงหรือไม่ คำตอบสำหรับแสงไม่ใช่ วัตถุยิ่งเร็ว เวลาจะใกล้เคียงกับการหยุดนิ่ง ดังนั้นจะไปถึงในชั่วพริบตา
<laughs> เท่ากับถึงในชั่วพริบตา
จบไปแล้ว
ว้ายหลัวเฟิงเก่งมาก
หลัวเฟิงเก่งมากก็คือมันเพิ่มความมั่นใจจากการที่เขาได้ไอ้
หลิวมือไอพันปี
พันปีอันนั้นไปไงพอเขา
อืมเหมือนกับเขาได้พลัง
ดูดซึมไป
พลังเพิ่มขึ้นไปถึงระดับแม่ทัพขั้นกลางใช่ไหมแต่ว่าพลังจิตเขามันทะลุขั้นสูงไปแล้ว
ใช่
เออมันก็เลยแบบกล้าไปต่อสู้กับแคทเธอรัน
เท้าไปยังอยู่
ห้าวเสมอ
คือ คือตั้งใจไปให้เขาเห็นเลยว่าฉันยังอยู่จ้ะ
เออเดินออกมาเลยเดินมาเท่ๆเลย
จริง
จริงทุกคนแล้วแล้วคือแบบว่าไม่กลัวใครแล้วอะตอนเนี้ยคือรู้สึกว่าฉันสู้ได้ฉันสามารถมีความแบบเหนือกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ จนถึงคนนั้นเขาก็ยอมรับนะว่าเออแบบ
เก่ง
เก่งนะทำไมถึงพลังถึงได้สูงขนาดนี้จนตอนสุ่ดท้ายอีพ่อก็คือจะไปแก้แค้นแต่ว่าเขาก็เบรกไว้ไงเพราะว่า
ใช ห้ามไว้ห้ามไว้ก่อนมึงตายแน่ค่ะไม่งั้นอีเย่าตายค่ะ
ใช่ ใช่เพราะถามว่าอีเกราะนั้นน่ะหลัวเฟิงไม่เคยทำลายได้นะ
เอออีทามินชื่ออะไรนะลืมแล้วไอ้เกาะ
เกาะทมิฬสักอย่างอ่ะ
ทามินตะเกียทุกคน
ใช่แต่นี้เขาก็ปล่อย
ก็คือมันไม่สามารถทะลวงเข้าไปได้แต่ว่าพลังมีดของเขามันแบบทะลวงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันมันมีกำลังมากอะคือต่อยแล้วมันแบบทำให้มันรู้สึกเข้าไปข้างในได้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ทำ ใช่ ใช่ ซึ่งรอลุ้นเลยว่าอีฮอลินัสเนี่ยจะมาไม้ไหนอีกนึกออกไหมว่ายังไงเพราะว่าอีคนอีคนเก่งสุดก็คือฉลาดนะเขารู้เลยว่า
แคทลัน
เดี๋ยวจะต้องมีฝั่งของหลัวเฟิงตามมาแน่นอน
เออคือนางนางรู้ทันอยู่ถือว่ารู้ทันรู้เกมอ่านเกมออก
ฉลาดไง
ใช่ก็คือไม่ได้ใช้แต่กำลังอย่างเดียวก็ใช้สมองบ้างอะไรบ้าง่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับพอลินัสเพราะว่าคนที่เก่งที่สุดตอนนี้มันก็เหมือนเกือบจะสู้หลัวเฟิงไม่ได้แหละ
ใช จริงไม่รู้ว่าเขาจะมีไม้ไหนที่ออกมางัดในการแก้
เออเออ
แก้ทางหลัวเฟิงบ้าง
นี่กำลังคิดว่าที่เขาไม่ได้ลงมือกับหลัวเฟิงคือเขาคงกลัวมันไปกระทบกระเทือนกับอีเจ้าหมื่นปีหรือเปล่าไอ้ต้นหลิวหมื่นปีหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติหลัวหลัวเฟิงกินเข้าไปหรืออะไรเงี้ยระดับคือเหนือกว่าเทพสงครามเลยนะ
จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยคืออยากกำจัดหลัวเฟิงแหละแต่ว่าสิ่งที่เราต้องก็คืออีแกน
เออ
เพราะว่าเรามาถ้าเกิดว่ามันอยู่กับหลัวเฟิงหลัวเฟิงเอาไปทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยเราก็เสียทั้งสิ่งที่อยากได้แล้วก็ศัตรูของเราก็แข็งแกร่งขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเราใช้เกมแบบสงครามจิตวิทยาแบบยอมแพ้ไปก่อนเพื่อให้เขารักษานั้นไว้เรามีโอกาสไปชิงอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริง เออ เอออะไรอย่างนี้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแผนของพอลินัสคือจะทำอะไรต่อไปนะคะทุกคน
ใช่
ก็ ชอบมากในความเก่งและความมั่นของหลัวเฟิงมาเสมอ เพราะว่าเอาจริงๆคือมันห้าวอ่ะ คือคือคือรู้สึกแหละว่ามันเก่งจนมันมั่นหน้า แต่ว่ามันทำได้ไง
ใช่
คือมันมั่นหน้าแล้วมันทำได้อ่ะเออเราก็ต้องยอมรับในความมั่นหน้าและความเก่งของหลัวเฟิงอะทุกคน
จริง ถูก
เวลาแบบแฟนช่องมาเมนคือขำมากแบบหลัวเฟิงคือมั่นมากก็คือใช่ก็จริง
ก็มั่น ต้องยอม
มั่นจริง แต่ว่าเออเออมันทำได้มันเก่งก็โอเคอะไรเงี้ย
นะ ก็ต้องลุ้นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกไง เพราะว่าตอนเนี้ยก็คือแบบสุดยอดไปเลยครับพี่
จริง นี่คือมันอีกยาวไกลมากๆ
บุกเดี่ยวแล้วได้บุกเดี่ยวแล้วนะ
ใช่บุกเดี่ยวอยู่คนเดียวไม่แจ้งใครไม่อะไรทั้งนั้น คือแจ้งขีดสุดแต่ยังไม่มาไม่เป็นไรทำได้อะไรเงี้ย เออ ก็ก็ดีห้าวดีทุกคน คือหนทางของหลัวเฟิงอีกยาวไกลมาก เพราะตอนนี้เราเพิ่งทำถึงประมาณแบบสามสิบเก้าเท่านั้นใช่ปะตอนนี้เขาไปร้อยอะไรสองร้อยแล้วมั้ง ทุกคนก็รอติดตามไปด้วยกันอีกยาวๆนะคะ ส่วนเรื่องการเพิ่มตอนอะไรมันคงยังไม่ได้เกิดขึ้นหรอกในตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เราก็เพิ่มมาเป็นสองตอนต่อสัปดาห์ไปแล้วเนาะ
ใช
ก็ห่ วังว่าทุกคนจะอยู่ด้วยกันไปยาวๆนะคะ
ถูกต้องครับ
อยู่ด้วยกันไปนานๆมันก็จะได้แบบอีกยาวไกลไง ไม่ต้องรีบนะทุกคนเนาะค่อยๆดูไปด้วยกัน
โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย